มายาการทางจิต
สุภาษิตที่คิดออก หรือนึกได้เมื่อตอนกำลังเมา อาจใช้ไม่ได้หรือไม่ได้ใช้เลยเมื่อเวลาส่างเมา เพราะกวีที่ขี้เมาก็ยังมีเวลาที่ส่างเมาเหมือนกัน ฉันใดก็ฉันนั้น มายาการทั้งหลายของจิต ความปรุงแต่งอันวิจิตรทั้งหลายในการปฏิบัติ ก็อาจใช้ประโยชน์อันใดไม่ได้เลยในการดำเนินชีวิตจริงๆอย่าไปเมาให้มากนักกับภาพมายาทั้งหลาย เช่น ภาพเจดีย์ ภาพพระพุทธเจ้า ภาพพระอรหันต์ ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย หรือเกิดการรู้สิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้นมา เห็นโน่นเห็นนี่ สัมผัสโน่นสัมผัสนี่เป็นต้น เห็นนะเห็นจริง แต่สิ่งที่เห็นไม่จริง เป็นเพียงเงาของจิต ฉายออกมาจากจิต เปรียบเสมือนกับภาพต่างๆสิ่งต่างๆที่ปรากฏในน้ำสิ่งที่ปรากฏในน้ำนั้นก็สามารถปรากฏได้108,000ประการ แต่ทั้งหมดนั้น ก็ไม่ได้เป็นสิ่งนั้นจริงๆก็เป็นเพียงแค่เงาเท่านั้น ตื่นกันได้แล้วท่าน อย่ามัวหลับไหลลุ่มหลงกันอยู่เลย ตื่นจากความฝัน จากจินตนาการกันได้แล้ว หันมาอยู่กับความจริงที่เป็นจริงกันจริงๆเสียที ที่ผ่านมาเรากลัวความจริง เราปฏิเสธความจริงกันมาตลอดหรือเปล่า เหตุสมควรปฏิเสธความจริงไม่มีในโลก เหตุสมควรกลัวความจริงไม่มีในโลก เหตุสมควรหนีความจริงไม่มีในโลก แล้วความจริงที่จริงแท้นั้นได้แก่อะไร คำตอบก็คือทุกข์ ดังนั้นเหตุสมควรกลัวความทุกข์ไม่มีในโลก พ.นวลจันทร์